เมื่อไหร่จะถูกหวยอยากซื้อบ้างจัง ก็สวยก็ ไปไหน ต้องไปเลือกขายเลย
แสบตามากครับ มีของว่านแล้วครับ น้ำฝนอยู่ด้านหน้าแล้วครับ อยู่ไกลมากเลยครับ เย้ ได้แหละ
น้องอมน้ำมาดิ
น้องอยู่ใกล้น้ำไป แต่ตรงนั้นก็ใกล้น้ำ
แบบใช่
ขนลุก มันใช่ภาษาจริงเหรอ
<laughs> ยังไม่ใช่ เราไม่มีเครื่องมือนี่นะ น้องไม่ร้อนแล้วอ่ะ
<laughs>
น้องเย็นละ
ลงมาลงมา
เฟ่ อ๋อเดิน โอเค โอเค I see I see
อยู่ซี่แต่ไม่สี่
สี่ เข้ามาสะดุด
เดี๋ยวพี่หาเหรียญให้ อย่างที่บอกไปพี่เมย์ได้พยายามห้ามทางอ้อมด้วยการบอกว่าสถิติแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสียเงิน
เดี๋ยวเราก็จะลองเอ๊ะมันมันขูดยังไงอะ
เพื่อพี่เมย์จะได้ไม่เข้าข่ายยุยง
มันขูดไงอะ
ล่อลวง
เดี๋ยวนะ ขูดหมดเลยเหรอ
ใช่คนหมดเลย
อ๋อ ยี่สิบห้า ที่จริงเราได้หนึ่งล้านนะทุกคนหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ <laughs> ได้ทุนคืนละอย่างน้อย
ขึ้นทุนค่ะขึ้นเลย
อุ้ยเดินชนแล้ว <laughs> ขึ้นทุนครับ สุดยอดครับ